เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมอ่ะวันนี้ก็มากับทีมงานนะฮะพาทุกคนนะครับมาขุด ภูเขานะฮะทุกคนนะนี่ครับมาขุดเอาดินนะครับผมไปถมที่นะฮะ วันนี้มากับรถหลายคันเลยนะครับผมหกล้อก็จะมี ทั้งหมดสามคันนะฮะแล้วก็แมคโครสองคันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ วันนี้เราก็จะขับเป็นฮิโน่ห้าร้อยนะครับผมสีน้ำเงินนะฮะคันนี้เลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราจะให้เสียปาล์มนะฮะตักดินขึ้นให้เรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผม อ่ะเดี๋ยวปาล์มตักดินให้พี่เลย นี่ครับ คันเก่าคันเดิมนะฮะ ไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวไปใส่ฝาครอบสักหน่อยดีกว่าครับ อ่าฮะนี่เลย วันนี้มากับน้องเปาด้วยนะฮะน้องเปาก็จะขับแมคโครซูมิโตโมนะครับผม แมคโครคนละคันเลยนะฮะ นี่วันนี้เสียปาม นะครับมากับเจ้าแคทนะฮะ อันนี้เป็นแคทตัวไหนวะเนี่ยแคทสามเอ้ยไม่ใช่
สาม
สามหนึ่งสามใช่ไหม
สามหนึ่งสามดีทู
สามหนึ่งสาม ดี ทู ครับผม มา นี่ครับเสียเปานี่เหมาสองเลยนะฮะ <laughs> น่าจะเหมาสองนะฮะ เหมาสองเลยมั้ยนี่ โอ้โห จัดไปครับจัดไป เสียปามบอกคันเดียวพอครับเสียปามบอก โอ้โหเราใส่เยอะมากเลย
เอานิด เอารถมาขึ้นไม้ด้วยครับ
ได้เลยครับผมได้เลยดันตูนหน่อยดันตูนหน่อยโอ้โหแบบรถติดได้แล้วได้แล้ว อ่าของปาล์มคันเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้รถเสียปาล์มนะฮะ สีเขียวเหนียวซับครับวันนี้ อ่าอะไรครับ ตอนนี้เป็นหัวตอนเดียวนี่หว่า พอไหม
ไปแล้วครับ
ไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปเทดินดีกว่านะฮะ วิ่งขึ้นทางนี้เลยอะ ทางนี้คือแบบบุกเบิกใหม่นะเพื่อความแบบ ความใกล้นะ <laughs> ลิ้นผ่านว่ะความใกล้นะฮะความใกล้ โอเคฮะลิ้นตีกันนิดหน่อย เสียปาล์มแบบไถทางเมื่อกี้เลยนะฮะ
ผมพูดเหมือน เลยอ่ะ
นี่ไงรอยไถยังอยู่เลย ไถเมื่อกี้เลยนะฮะ <laughs> เพื่อความแบบความใกล้น่าจะได้แบบไม่ต้องอ้อมไกล นี่เห็นไหมมันก็มาทะลุ พอดีเลย เออฉลาดว่ะเสียปามนี่ วันนี้เราจะมาเทหลังบ้าน ตรงนี้ นะฮะ อ๋อตอนนี้เป็นหลุมเนี่ยว่ะหลังบ้าน นี่เทเลยครับผมเทกองนะเทกองเดี๋ยวพี่เทกองให้ โอ้ยเปามาแล้วว่ะเปามาไวเว้ย ไปฮะ ไปก่อนนะครับเสียเปา ออกทางนี้ได้ไหมน่าจะได้นะ ของเราม้าไวครับของเรา สมบุกสมบันมากนะฮะ <laughs> คลิปนี้ ลุยป่าลุยเขา นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออทางไหนทางไหน โอ้ไม่แอบเลยว่ะ
เออ
เราไม่แอบด้วยนะ
รถหนักครับรถหนัก
โอ้ไม่แอบเลย อันนี้ทางขึ้นแบบ เหมือนจะเสียปาล์มเอาแมคโครเกียร์ทางขึ้นนะนี่ โอ้ถอยไม่ขึ้นว่ะปาล์ม
พี่ไม่ขึ้นกับกับเปาก่อนก็ได้นะ
ถอยได้ถอยได้แค่นี้ อะไรนะเปามาแล้วเหรอ
ให้เปาตังให้ก่อน
อ่าได้เลยได้เลย
ไป ขึ้นกับซูมิโตโมะก่อนก็ได้
ชิบหายละรถถอยไม่ขึ้น อ้าวเปาเอา อ๋อเนี่ยรถเปา มามาเดี๋ยวไปถอยรถมาให้ อ้าว ดับเครื่องทำไมวะเนี่ย อืม อ่านี่เลยครับฝาแฝด แฝดคนละสี แฝดคนละสีครับแฝดคนละสี นี่ สุดจัด สุดจัดนะฮะสุดจัด แฝดคนละสีเลยวันนี้ โอ้น่าจะเต็มแล้วมั้งนี่ เต็มแล้วเต็มแล้ว โอ้อะไรวะน่ะ มาไม่เบรกเลยลูกพี่ลูกพี่มาไม่เบรกเลย อ้าวค้างอะไรวะนี่ ปาล์ม ค้างไหม ค้างอะไรวะ
ค้างพี่
เออมาแล้วมาแล้ว โอ้รถพี่ติดอยู่กลางเนินเขาอ่ะ
มาผมเร่งเครื่องแล้วแมคโครขับเร็วๆแล้ว
นี่ขับเร็วๆแล้ว อ่าเสียเปาหลบให้เว้ย เสียเปานี่แบบ เหมือนเขาเคยแบบ ขับรถในชีวิตจริงไหมนี่ โอ้ยชนว่ะ มาแล้วครับผม
ไปแล้วครับผม
โอ้ทิ้งเราแล้วว่ะ ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปามายังเปา
มาแล้วกำลังไป
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียปาล์ม
เดี๋ยวเปามาครับพี่ไม้
ไปแล้วแล้วเสียปาล์มนะฮะ ขึ้นกับเสียเปาก็ได้เนี่ย อ่าขึ้นกับเสียเปาก็ได้ สวย ซูมิโตโมะ ร้อยสามสิบ นี่รุ่นเล็กหรือเปล่าวะเนี่ย
กลางกลาง
รุ่นกลางฮะ
สิบสามตันครับ
<laughs> เลยเลยเลย
ลงช้า
ขับดีไหมเปา ซูมิโตโมะ
ได้
ได้อยู่เนาะ
เออลงช้าเลย
ยังไม่ได้แบบเก็บงานเลยว่ะ โอ้เต็มแล้วเต็มแล้ว ไปเดี๋ยวพี่ถอยรถให้เดี๋ยวพี่ถอยรถให้
พี่ไม้ซื้อซื้อยกมาเลยเหรอ
เท่าไหน
ซื้อมิโตโม
ใช่แล้ว ยกมายกมา
หนักอะยกไหว
ใช่พี่ยกมาเลย เมื่อกี้นี่ แล้วเราไปเทดีดีกว่า โอ้โหขึ้นเขายาวๆเลย แล้ววิ่งกี่เที่ยวแล้ววันนี้ โอ้ ถมเต็มแล้วมั้งนี่ มาไอ้ปาล์มกับเปามาเที่ยวนี้น่าจะพอแล้วมั้งนี่ เต็มพอดี อืมชนต้นไม้ต้นเดิมเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน มาเลยครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเที่ยวนี้ก็ เต็มแล้วปาล์มเที่ยวนี้น่าจะพอแล้วแหละ ลงมาไหมเดี๋ยวพี่รอข้างล่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอข้างล่าง โอ้ โอ้ภายในยังรู้เลย อ่ะ โอเคเสียปามาแล้วบ่ ยังนี่หว่า
กำลังไปครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะฮะ นี่เสียปามาแล้ว อู้สิ่งสิ่ง โอ้โห
มาทุกคนมาแล้วครับ
อ่ะ โอเคครับผมไปแล้วครับ